รถดำนากระบาดเดิมเป็นกระบาดเล็กๆนะครับตัวเล็กๆใช้เป็นไม่มีลูกปืนนะครับเป็นกระบาดเฉยๆแต่นี้ลูกค้าเขาว่ามันไม่ทนก็เลยจะซื้อกระบาดมาให้เปลี่ยนใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นค่อนข้างเยอะก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับแต่ปัญหาของเขาก็คือตอนนี้ก็คือรูไม่เท่ากันนะครับเราหาตำแหน่งรูที่ว่าจะคว้านรูให้โตเท่านี้ตอนนี้รูมันเล็กกว่ากันนี่เล็กกว่าแต่เราคว้านให้เท่านี้จะจับยากนิดนึง ราดน้ำให้ลูกปืนมันร้อน
ถ้าลูกปืนร้อนมันเป็นอะไรอ่ะ
พังอะดิครับลูกปืนน่ะ
อ๋อลูกปืนลูกปืนร้อนพัง
ปืนก็แตกกันดิ
แต่อันนี้เราลาดไม่ต้องให้โดนที่ออกใช่ไหม
อืมให้มันอยู่ตัวสักหน่อยกันเสร็จแล้วครับ ต่อลองยอยกระบาด